โอเคครับผมก็สวัสดีด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง gni Channel นะครับ วันนี้เรามาอยู่ในเกมใหม่เนี่ยครับผมหรือว่าเออเออเกมใหม่อะไรเนาะ <laughs> เพิ่งลงมือถือนะครับผมก็ยังอยู่ในช่วงทดลองการใช้งานนะครับผม ชื่อเกมว่าถ้าพี่อ่านไม่ผิดนะครับ จะอ่านว่า Area F ทู นะครับผมหรือว่า Rainbow Six นั่นเองนะครับผมลงที่ mobile <laughs> Rainbow เถื่อนอะไรประมาณนี้หรือเปล่านะครับผม ก็ตอนนี้เรามาอยู่ในเกมคือคือแบบว่า คือเขาทำ background ได้สวยมากเลยนะ ดูดิ เห็นไหม คือแบบเหมือนกับเป็นกล้องสามร้อยหกสิบอะอะไรประมาณนี้นะครับผม คือแบบสวยมากๆเลยนะครับผม แล้วก็สามารถแตะตรงนี้ได้ด้วยนะครับผม กระโดดข้ามก็จะมี trick เล็กๆนะครับผม ก็โอ้โหแบบดีมากๆเลยนะครับ นี่กำแพงกำลังเสริมเนาะ ก็มีหลายอย่างนะครับ มีการบอก อืม คือแบบดีมากนะครับผม มีโดรนด้วยนะครับผม ยู เอ วี นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มเล่นกันเลย คือจะบอกว่า <laughs> เล่นไม่เป็นนะ คือ คือเราไม่เคยเล่นเกมแนวนี้มาก่อนนะครับผม แต่แต่เคยดูเขาแข่งขันนะครับผม อืม น่าจะสนุกมากนะครับ ก็จะแบ่งฝ่ายเป็นทางทีมบุกแล้วก็ทีมรับนะครับผม โอเค โจรกับตำรวจแหละ อะไรประมาณนั้นนะครับไปเริ่มกันเลย โอเคครับผม รอบแรก เราอยู่ฝั่งบุกครับผม เดี๋ยวเราอยู่ตรงประตูรั้วดีกว่ามั้ง ขึ้นจากด้านบนไหมหรือหีบทิ้งขยะอ๋อหีบทิ้งขยะดีกว่านะครับผม เราก็ใช้ปืน เอ็ม โฟร์ นะครับผม เอ็ม สี่ สิบหก นะครับ แค่นี้ก็พอมั้ง ใช้ระเบิดควันโหระเบิดแสงก็อยากใช้นะ โอเค ไปกำลังรอผู้เล่นคนอื่นอยู่นะครับผม คนหนึ่ง รอลุ้นดีกว่าว่าจะเป็นยังไงนะครับเรามี ยู เอวี
Control the U A V to search for the target location during the preparation phase.
ครับ นี่ ยู เอ วี เข้าด้านนี้ เข้าไปด้านล่าง คือมันค่อนข้างขับยากนิดนึงเนาะ อันนี้เรารอดมาแล้ว ด้านนี้ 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 คือ ยัง
Fifteen seconds until the battle starts. Ten seconds left.
คือยังเล่น ยังยังเล่นไม่เป็น ยังเล่นไม่เป็น ใจเย็น เราต้องหาศัตรู ก่อน
Five seconds left. Find the target location and protect the target in the battle phase.
ห้องนี้ไม่มี โอเคครับ เดี๋ยวเราจะปีนขึ้นไปชั้นสอง ไม่มี โอเคเราเราตามเพื่อนไปดีกว่าครับ เอ๊ะ เฮ้ยใครนี่
Target location found.
นี่ไงโอ้โห อุ้ย โอเค โอ้โห อย่างโหด ยังไงเราตัดไปสองแล้วครับ
The target is under contention. The target is no longer protected.
โอ้เพื่อน ตอนนี้เหลือสองต่อสาม เพื่อนโอ้โหสองสองเลยว่า อย่าแพ้นะเพื่อน สวยยิง โหชิบหายแล้วต้องช่วยครับ อ๋อ
Mission failed. All members have been eliminated.
คนนี้เกมหมดเลยอ่ะ เก่งจังเลย โอ้ ยู เอ็ม พี ต่อไปตาเราเป็นฝ่ายตั้งรับบ้าง ฮ่าฮ่ากูแพ้ โอเค
Reinforce the room during the preparation phase.
โดนยังมีอยู่
Target location has been found. Fifteen seconds until the battle starts. Ten seconds left. Five seconds left.
ไม่มี เจอแล้วด้านนอกครับ ต้องขึ้นไปด้านบนได้ไหม เราต้องเป็นฝ่ายตั้งรับใช่ไหม เหมือนได้ยินเสียง เสียงด้านขวา โอ้โห เก็บไปหนึ่ง สวย ไม่อยู่ ตอนนี้เราเก็บไปหนึ่งแล้วนะครับ ตอนนี้เหลือสอง โอ้โห เก็บไปสอง เหลือตัวเดียว
Mission completed. All enemies have been eliminated.
โอ้โห ชนะว่ะ โอ้โห อืม อย่างเอา โอเค รอบสามครับ ต่อไปเรากลับไปทีมบุกเหมือนเดิม เดี๋ยวเราจะไปด้านบนนะครับผม โอเค เหมือนเดิม มาแล้วครับผม เราก็ไปสังเกตการณ์ เหมือนเดิม
Control the U A V to search for the target location during the preparation phase.
ไป ชั้นล่างไม่มีใคร เขาอยู่ชั้นสองกันเนาะ F สอง
Fifteen seconds until the battle starts. Ten seconds left. Five seconds left.
ตรงบันได
Find the target location and protect the target in the battle phase.
เราจะขึ้นไปดาดฟ้าเลย หรือเปล่า
Target location found.
โอเค สวยครับ ได้อยู่ Regroup regroup อืม
The target is under contention.
โอ้โห ได้อยู่
The target is being protected.
สวัสดี สวัสดีนะคะ
ได้อยู่
สวัสดีนะคะ สวัสดีนะคะ
The target is no longer... Mission completed.
ไป
The target has been protected
โอ้รอบ สามชนะว่ะ
โอ้ย
successfully.
มันเจ็บไปทั้ง
มาแล้วครับผม เราอยู่ฝ่ายตั้งรับ ต้องไปหาจุดซุ่มยิง
Reinforce the room during the preparation phase.
ตอนนี้เราอยู่ชั้นล่างสุด เราต้องขึ้นไปชั้นสอง
Target location has been found. Fifteen seconds until the battle starts. Ten seconds left.
ก็มา เราต้องชนะอีกรอบครับ เพื่อชัยชนะครั้งนี้
Five seconds left.
เฮ้อมา มีคนปีน โอเค โอเค ทีมกูตายไปสองคนละ ได้เรื่องอยู่ เสียงด้านล่าง หลง <laughs> กูหลง มันไม่มีใจโลมันก็จะเล่น คนที่เคยเล่นใจโลมันก็จะเล่นยากนิดนึง โอเคเหลือตัวเดียวครับผม เพื่อชัยชนะแล้ว มันอยู่ไหนกันวะ ออกไม่ได้ อุ้ย ข้างล่าง เอา อุ้ย เค ทำไม ทำไมตำรวจเขาเอียงคอได้ ทำไมของกูเอียงคอไม่ได้วะ เอาสิ สวย เล่นอย่างรอบคอบ มาแล้วครับ มาแล้ว นิ่งไว้ นิ่งไว้เพื่อน อีกสิบเจ็ดวิ สิบวิแล้ว
Ten seconds left. Five seconds left. Mission completed. You have stopped the enemy from securing the target.
เย้ ชนะเรียบร้อย สามต่อหนึ่งครับผม เย่เราชนะแล้ว สกอร์ สามต่อหนึ่ง สีน้ำเงินมีชัย ถ้าเปรมชัยไม่ได้นะ <laughs> เฮ้ย เอ็ม วี พี ว่ะ <laughs> เล่นกากขนาดนี้ยัง เอ็ม วี พี อีกเอาตาละจบละ โอ้ยฆ่าไปเจ็ดเลยครับผมฆ่าไปเยอะมาก ฆ่าเยอะที่สุดเลยนะครับผม ถือว่าเอาเรื่อง โอเคครับผมก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับเกมนี้นะครับผมก็ยังมีข้อเสียหลายๆอย่างอยู่นะครับผมยกตัวอย่างอย่างเช่นไม่มี gyroscope นะครับผมแล้วก็ การเคลื่อนตัวหรือว่าเสียงเนี่ยก็ยัง ยังไม่ดีพอนะครับผมยังไม่คมชัดพอนะครับแล้วก็การ ปุ่มแม่งเยอะเหลือเกินนะครับผมเยอะเกินไปนะครับบางทีก็นะครับผมก็ถ้ายังไงก็อย่าลืมไปดาวน์โหลดกันได้นะครับผมก็สนุกไปอีกแบบหนึ่งนะครับผมสำหรับคนที่ชอบเล่นแนวแบบอ่า บุกเนาะบุกโจมตีหรือว่าตั้งรับอะไรชอบแคมป์อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็สนุกไปอีกแบบหนึ่งนะครับผมเอาไว้เจอกัน part หน้าครับสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย